สมมติตื่นขึ้นมาปุ๊บมันเข้ามาล็อกไว้เลยขี้เกียจลุกว่างั้น ดำริต่อเลยว่าจะต้องออกจากความเกียจค้านให้ได้ ออกให้ได้ ลองลองสมมตินะนอนแล้ว แบบว่าโอ้เหนื่อยเหลือเกิน ง่วงเหลือเกิน ลองบอกที่ว่า ไม่ได้ออกเดี๋ยวนี้ มันบอกขอนอนต่อไม่มีการต่อรอง อีกนิดนะ ไม่ได้ ไร้สาระ เดี๋ยวมันเหนื่อยอ่ะ ดี อยากให้ฝึกให้เหนื่อยอย่างนี้แหละ เวลาเหลือเยอะเหลือเยอะจะได้ทำกุศลอื่นอีกมาก ยังไม่ถึงเวลาหรอกไม่จำเป็น ตื่นตอนนี้ ไม่ต้องต่อรอง อยากจะนอนอีกสักนิดเนี่ยไม่ต้องมางี่เง่า ลุกทันที พอไม่ลุก มาทำหน้าด้านอีก ทำไมไม่ยอมลุก แล้วนี่หรือที่บอกว่าอยากจะพ้นทุกข์ ฟังแล้วหน้าขำอะไรเงี้ยนะ ทำไมไม่ต่อรองมันแบบนี้แล้ว แล้วไปยอมจำนนได้ยังไงเนี่ย เวลามีคนว่าหน่อยก็หยิบมามาโกรธ เป็นใครถึงจะถูกว่าไม่ได้ เทวดายังโดนด่าเลย พรหมยังโดนด่าเลย เศรษฐีมหาเศรษฐีก็โดนด่าผู้นำโลกยังโดนด่าเลยแล้วเองเป็นใครถึงจะไม่โดนด่าโดนด่าแค่นี้ทำเป็นน้อยอะไรเงี้ย เข้าใจยัง ออกจากความหดหู่ท้อแท้เดี๋ยวนี้
โอเคค่ะ
เข้าใจยัง
ได้ค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
มานั่งฟังธรรมะก็มานั่งซึมซึม ปล่อยให้ถีนมิทธะมันครอบงำ มานั่งต่อหน้าพระเจ้าฟังพระสัทธรรมของพระเจ้าเนี่ยมาทำหน้าแบบนี้สมน้ำหน้าถึงไม่ได้บรรลุในในสังสารวัฏ แล้วก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนอีกยังมาทำหน้าตาหดหู่ท้อแท้อีกตกลงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
โอเค
เปลี่ยน
โอเค
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
โอเคแล้วเอาปิดกล้องได้ทั้งเออไม่ใช่ปิดเสียงได้ทั้งนั้น เชื่อแล้ว ดีใจวันนี้ทำให้หนูขวัญออกจากความหดหู่ได้ ต้องออกให้ได้ตลอดไปนะ ไม่ใช่ว่าออกได้แค่สองนาทีแล้วกลับไปนอยต่อ เอ๊ะใครเคยใครเคยจัดการกับความหดหู่ท้อแท้ความเกียจค้านขนาดอย่างที่พูดมาไหม เคยไหม ยังไม่เคยเลยเลยโอ้แสดงว่าเรานี่ชอบพะเนาพะนอ กับกิเลสแท้ แม้เห็นไปตั้งปรารถนาข้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเราได้พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นฉันก็เชื่อที่เชื่อหมอนนท์ของฉันนำมาโหมีคนตามฉันก็ฮึกเหิมใหญ่ เพิ่งรู้ความจริงวันนี้นี่เองเนี่ย โอ้ ไม่ไหวแล้ว ต่อไปไม่เอาศรัทธาไปหวังพึ่งกับคนอื่นแล้ว พอไหวไหมถ้าคิดแบบนี้ไหวไม่ไหว เนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าการมนสิการใส่ใจในการปรารภความเพียร ที่พูดให้ฟังเนี่ยเอาไปทำต่อ ถ้ากิเลสเราเยอะให้คิดมากกว่านี้ คิดจนกว่ามนสิการจนกว่ากิเลสมันหลุด แล้วก็พัฒนาต่อเลย